สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมาดูมันสำปะหลังนะครับ อัปเดตมันสำปะหลังตอนนี้ได้อายุเก้าเดือนนะครับ ครับ ก็ใกล้ที่จะได้ขุดขายแล้วนะครับ แต่บาง บางส่วนเขาก็ขุดไปบ้างแล้วนะ แต่ปัญหาสำคัญตอนนี้ก็คือราคานะครับ ราคา ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะแถวแถวบ้านผมเนี่ย บาท บาทแปดสิบตังค์นะครับ ตันละพันแปดนะครับ ราคาคือถูกมากเลยนะครับ ปีที่แล้วยังใกล้ๆสามบาทนะปีนี้ทำไมมันราคาถูกจังนะครับ เดี๋ยวให้ไอตัวเล็กนี่ขุดดูนะครับเนี่ย มันสำปะหลังนะครับ ก็เอาไปขายก็ได้แล้วแหละนะครับ เนี่ยนะ ขุดดูก็ ใช้ได้แล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดราคาดีๆสักสองบาทกว่านี่ผมก็จะขุดขายแล้วนะนะครับ แต่ตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะถูกเกินไปนะครับ ตันละพันแปดพันเก้าอย่างเงี้ยนะครับ เกษตรกรนะครับ ลงทุนนะครับ เท่าไหร่แล้วนะครับ ค่าไถค่า นะครับ ค่าปลูกนะครับ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงยาฆ่าหญ้านะครับ ยายาฆ่าแมลงไม่มีนะครับ มียาฆ่าหญ้านะครับ นะครับ ลงทุนไปตั้งแปดเก้าเดือนนะครับ แต่ตอนนั้นไปขายอะ ราคามันไม่ได้นะครับ ฝากไปถึงหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ดูนะครับ ก็มาช่วยเกษตรกรด้วยนะผมว่ามันจะแย่แล้วแหละตอนนี้ นะครับ แทนที่จะได้เงิน สักตันละสักสามพันก็ยังดีนะ สองพันเก้าสามพันก็ยังดีนะนี่มันตันหนึ่งพันแปดพันเก้าอย่างเงี้ยนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะถูกเกินไปนะ นะครับ เราลงทุนแล้วนะครับ เกษตรกรมันเอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างนี้แหละครับ ลงทุนแล้วทำไปแล้วนะครับ ถึงปลายปลายทางนะครับ ราคามันไม่ได้อย่างดั่งใจนะ นะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับ อย่าหวังจะรวยกับเกษตรนะ มันยากนะครับ เกษตรกรนะ ครับ ราคามันอยู่ที่เขานะเราไม่ได้เป็นคนกำหนดราคานะครับ เขาจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็เรื่องของเขานะครับ เราทำหน้าที่ขุดขายอย่างเดียวนะครับ เอ้ยอย่ากัดกันเฮ้ย อย่างผมทำมันเนี่ย หัวก็ใหญ่แล้วเนี่ย จะขายก็ได้ราคาแล้วนะครับ อย่างกอนี้ก็น่าอยู่ประมาณ สองกิโลสามกิโลได้อยู่นะ สามกิโลนะครับ ถ้ากอนี้สามกิโลนะ เกิดเอาไปขายอ่ะ กิโลละ บาท บาทแปดสิบนะมันก็ได้อยู่ประมาณ ห้าบาทนะประมาณสี่ห้าบาทอ่ะกอเนี้ย เนี่ย นะครับ ต้นทุนเราลงไปเท่าไหร่แล้วนะ มันแย่งกันขุดนะครับ <laughs> ผมให้มันขุดดูหัวมัน <laughs> เฮ้ยดูก่อนดิ ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นที่อื่นเป็นยังไงบ้างนะครับมันสำปะหลังนะ ราคาจะดีกว่าแถวผมมั้งแถวผมลำพูนอะ ตัวเนี้ยราคาแย่มากเลยตัวเนี้ย รอให้มันขึ้นนิดหน่อยราคา แต่จะให้ดีนะมันสำปะหลังนะมันต้องให้ครบหนึ่งปีนะครับ แต่ผมมันเก้าเดือน เก้าสิบเอ็ดสิบสอง ก็รอได้อีกสักเดือนสองเดือนนะครับ ประมาณมีนาเมษาถ้าจะขุดช่วงนั้นก็กำลังดีนะ ก็จะได้ ถ้าราคามันขึ้นก็ดีอ่ะจะได้มีเงินเอาไว้ใช้ช่วงสงกรานต์นะครับ นะ ก็ตอนนี้ราคาแย่เหลือเกินนะครับ บางเจ้าที่เขารอได้เขาก็ยังไม่ขุดนะครับ บาทแปดสิบบาทเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับ ปีนี้แย่นะครับมันสำปะหลังนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับก็ บางบางส่วนที่เขาอยากจะขุดแล้วเขามีเยอะๆอ่ะเขารอไม่ไหวเขาก็ขุดเลยนะครับ บางคนบุกสิบไร่ยี่สิบไร่เงี้ย นะครับมันเยอะเกินนะครับถ้ารอช่วงมีนาเมษามันก็จะ ช่วงนั้นมันก็จะนะครับมันจะเยอะนะครับ เขากลัวราคามันจะ ยังไงไม่รู้เขาไม่แน่ใจนะจะขึ้นจะลงนะครับ ก็ขุดไปบ้างบางส่วนนะครับเหลือไว้บางส่วนไว้ขุดในช่วงมีนาเมษานะครับบางเจ้านะ ก็ขุดขายสักครึ่งนึงอะไรเงี้ย แต่ผมมีเก็บไว้ก่อนนะครับ ราคามันอย่างเงี้ยแหละครับ ถูกเหลือเกินนะครับ นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอ่า เพราะว่าทางจังหวัดอื่นน่าจะดีกว่านะผมว่านะทางลำพูนนี่มันยังไงไม่รู้นะนะครับ หรืออาจจะดีทีหลังนะครับตอนนี้มันยังใหม่อยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลยครับ ก็อัปเดตมันสำปะหลังอายุเก้าเดือนนะครับ นะครับ นี่นะครับ มันสำปะหลังก็เริ่มออกดอกออกลูกแล้วนะครับ ถ้ามันออกลูกแบบนี้มันแก่ได้ที่แล้วนะครับเนี่ย แป้งที่หัวมันมันก็ เริ่มมีน้ำหนักเต็มที่แล้วแหละ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเก็บไว้ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าจะขายก็ได้แล้วนะครับประมาณนี้ถ้าออกลูกนี้นะครับ ครับ ก็ช่วงนี้ก็ หน้าหนาวนะครับ ครับจะเข้าหน้าแล้งแล้วนี่ก็ ทุกอย่างก็แห้งแล้งนะครับ นะครับ หญ้าเยอะอะไรก็ตายหมดนะครับ ต่อไปก็จะเข้าหน้าแล้งเต็มตัวนะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนได้ดูนะครับ นะครับ ว่าราคามันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลา เพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ